วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครจัดพิธีมอบทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย พิธีมอบรางวัลสำนักเรียนสำนักศาสนศึกษาแผนกบาลีดีเด่น ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีจัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างเขื่อนแก้วพระมงคลเทพมุนี พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานจตุปัจจัยไทยธรรมคิลานาเภสัชถวายผ้าไตรจีวรผ้าอาบน้ำฝนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี วัดพระธรรมกายจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิเศษเนื่องในวันธรรมชัยถวายแด่พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์จัดงานบุญวันครูวิชาธรรมกาย ด้านวัดพระธรรมกายบาวาเรียจัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและพิธีบูชาครูวิชาธรรมกาย ติดตามได้ในข่าว DMC News สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC News นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
และสวัสดีคุณผู้ฟังนะคะที่รับฟัง DMC News ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ด้วยค่ะ
ค่ะ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีมอบทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย และพิธีมอบรางวัลสำนักเรียนสำนักศาสนศึกษาแผนกบาลีดีเด่นค่ะ โดยที่วัดปากน้ำภาษีเจริญได้จัดพิธีมอบทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย พิธีมอบรางวัลสำนักเรียนสำนักศาสนศึกษาแผนกบาลีดีเด่น และพิธีถวายมุทิตาพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศาลาสัตมานุสรณ์ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และแม่กองบาลีสนามหลวงเป็นประธานสงฆ์ นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งกล่าวว่า ในโอกาสนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมกับกองบาลีสนามหลวง มีความประสงค์จะยกย่องและประกาศเกียรติคุณ สำนักเรียน สำนักศาสนศึกษา ที่มีผลการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกบาลีดีเด่น จำนวน สี่สิบเจ็ด สำนัก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เจ้าสำนักเรียน เจ้าสำนักศาสนศึกษา ได้มีเกียรติคุณ เป็นที่ปรากฏให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และนับเป็นโอกาสดีในครั้งนี้ ได้ประกอบพิธีมุทิตาแด่พระภิกษุสามเณร ผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค จำนวน หกสิบห้า รูป ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ด้วยค่ะ
ด้านกองพุทธศาสนาศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดประชุมสัมมนาเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระพุทธชินวงศ์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นประธานสงฆ์และนายพนมสอนศิลป์รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมทั้งกล่าวว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะหน่วยงานของรัฐที่มีภารกิจด้านการสนองงานคณะสงฆ์และพัฒนากิจการพระพุทธศาสนาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นภารกิจหลักของคณะสงฆ์จึงมอบกองพุทธศาสนาศึกษาจัดประชุมสัมมนาการเผยแผ่พระพุทธศาสนาขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ดำเนินการด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เกิดประสิทธิภาพโดยมีผู้เข้าประชุมสัมมนาในครั้งนี้ประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัด เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดที่สนองงานคณะสงฆ์ทั้งด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าร่วมประชุมสัมมนาระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาแนวทางส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเชิงรุกอย่างเป็นเอกภาพและสรุปผลการดำเนินงานตามแผนแม่บทการเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วย
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เข้าร่วมโครงการสัมมนาปัญหาคลื่นวิทยุชุมชนกับความปลอดภัยการจราจรทางอากาศค่ะ นายกนกแสนประเสริฐรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เข้าร่วมโครงการสัมมนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นเรื่องปัญหาคลื่นวิทยุชุมชนกับความปลอดภัยการจราจรทางอากาศจัดโดยคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภาโดยมีนายอนันต์อริยชัยพานิชรองประธานวุฒิสภากล่าวเปิดงานซึ่งงานในครั้งนี้ได้จัดขึ้นณโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานครเพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเห็นถึงปัญหาเพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาคลื่นความถี่วิทยุชุมชนรบกวนคลื่นวิทยุที่ใช้งานในกิจการควบคุมจราจรทางอากาศค่ะ
คณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์กว่า หนึ่งร้อย รูปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่อดีตเจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหารและทำบุญอุทิศให้ผู้มีอุปการะคุณต่อวัดราชโอรสารามราชวรวิหารปีที่ หกสิบแปด ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาณวัดราชโอรสารามราชวรวิหารได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาสและทำบุญอุทิศให้แก่ผู้มีอุปการะคุณต่อวัดในอดีตปีที่ หกสิบแปด ณ วัดราชโอรสารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครโดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหารเป็นประธานสงฆ์ ภายในงานได้ประกอบพิธีถวายทักษิณานุประทานแด่คณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบ รูป โดยมีพระธรรมไตรโลกาจารย์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นประธานรับทักษิณานุประทาน จากนั้นเป็นพิธีถวายผ้าบังสุกุลจตุปัจจัยไทยธรรม คณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน ยี่สิบสอง รูปประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชรักษาการเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตเป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาสและทำบุญอุทิศให้แก่ผู้มีอุปการะคุณต่อวัดในอดีตทางวัดราชโอรสารามราชวรวิหารได้กำหนดเอาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนของทุกปีเป็นวันอดีตเจ้าอาวาสและร่วมทำบุญอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาสของวัดทุกรูปทั้งได้ถือปฏิบัติติดต่อกันมาเป็นปีที่ หกสิบแปด โดยกำหนดถือเอาวันมรณภาพของพระเดชพระคุณพระธรรมมุเทสาจารย์อดีตเจ้าอาวาสรูปที่เจ็ดเป็นปีเริ่มต้นเพราะท่านได้พัฒนาวัดในยุคก่อนๆให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาโดยบูรณปฏิสังขรณ์วัดซึ่งเกือบจะกลายเป็นวัดร้างให้มีสภาพเหมือนสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
จังหวัดบึงกาฬได้จัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในวัน Car Free Day หรือวันปลอดรถลดโลกร้อนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬร่วมกับชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดบึงกาฬได้จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬโดยการปั่นจักรยานและร่วมรณรงค์เนื่องในวันรณรงค์ลดการใช้รถส่วนบุคคลวันปลอดรถหรือ Car Free Day ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนของทุกปี องค์กรในประเทศต่างๆทั่วโลกจะรณรงค์ให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลหันมาใช้รถขนส่งมวลชนและรถจักรยานเพิ่มขึ้นเพื่อลดปริมาณรถยนต์ในท้องถนนอันส่งผลถึงการลดปัญหามลพิษทางอากาศจากยานพาหนะและยกระดับคุณภาพอากาศให้ดีขึ้นรวมทั้งลดปัญหาการจราจรติดขัดการเกิดอุบัติเหตุช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางและจะส่งผลต่อการประหยัดพลังงานน้ำมันรวมทั้งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางซึ่งครั้งนี้ได้มีประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษามาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
มูลนิธิพัฒนาการศึกษาเพื่อศีลธรรมร่วมกับกองบุญยสถานสำนักสาธารณูปการจัดอบรมโครงการค่ายดรุณคุณธรรมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวงค่ะ พระอาจารย์พิสุทธานาสุทโธพร้อมด้วยนายสุชาติแก้วฉายผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวงเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมค่ายดรุณคุณธรรมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า ณ ห้องสัมมนา เอส พี ดี หนึ่ง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดโดยมูลนิธิพัฒนาการศึกษาเพื่อศีลธรรมและกองบุญยสถานสำนักสาธารณูปการ โดยมีนางอุไรปิ่นแก้วรองผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวงเป็นผู้แทนกล่าวรายงานภายในงานได้กล่าวคำถวายฝากตัวเป็นศิษย์โดยมีผู้แทนนำกล่าวได้แก่เด็กหญิงวริษฐานแซ่โซ ซึ่งครั้งนี้มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คน และในโอกาสนี้พระอาจารย์พิสุทธานาสุทโธได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนว่าการที่ทุกคนได้เข้ามาฝึกอบรมในโครงการถือว่าเป็นผู้มีบุญมากและที่สำคัญเป็นผู้ที่โชคดีที่ได้เข้ามาศึกษาในโรงเรียนที่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มองการไกลนำความรู้คู่คุณธรรมเป็นหลักสำคัญในการเรียนรู้เพื่อให้ทุกคนได้เป็นเด็กเก่งและดีต่อไปสำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้รวมระยะเวลา สาม วันโดยในช่วงการอบรมทุกคนจะได้เรียนรู้ฝึกฝนตนเองผ่านกิจกรรมการทำทานรักษาศีลและการนั่งสมาธิพระคุณบิดามารดาและพระคุณครูอาจารย์การมีระเบียบวินัยความเคารพความอดทนตลอดจนคุณสมบัติของคนดีที่สังคมต้องการและวัฒนธรรมชาวพุทธห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย
ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างเขื่อนแก้วพระมงคลเทพมุนี พร้อมทั้งพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จตุปัจจัยไทยธรรม คิลานเภสัช ผ้าไตรจีวร และผ้าอาบน้ำฝนค่ะ โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างเขื่อนแก้วพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยพิธีเริ่มด้วยสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานสำหรับพิธีภาคบ่ายเป็นการทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างเขื่อนแก้วพระมงคลเทพมุนี พิธีเริ่มด้วยคณะเจ้าภาพ เดินขบวนอัญเชิญผ้าป่าสามัคคีเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งเป็นภาพที่ศักดิ์สิทธิ์สง่างาม สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่าน ซึ่งครั้งนี้ได้มีสาธุชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูประหลัดทวีพระมะเทโว ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์พร้อมทั้งนำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นผู้แทนสาธุชนได้กล่าวให้การต้อนรับสาธุชนที่มาร่วมงานทุกคน ประธานบุญพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคี สร้างเขื่อนแก้วพระมงคลเทพมุนี กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายคิลานเภสัช ถวายผ้าอาบน้ำฝน และกล่าวคำอธิษฐานจิต รวมถึงกล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะสาธุชนที่เดินทางมาสั่งสมบุญในครั้งนี้สำหรับการทอดผ้าป่าครั้งนี้เป็นปฐมฤกษ์กั้นเขตพื้นที่เป็นขอบเขตโดยรวม เพื่อเตรียมความพร้อมในการก่อสร้างอาคาร เพื่อใช้รองรับในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก รองรับโครงการบวชพระทุกหมู่บ้านทั่วไทยทุกปี และโครงการอบรมครู สถานที่ปฏิบัติธรรม ประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และอบรมเยาวชนเป็นการสร้างคนดีให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ให้มากที่สุดค่ะ
ตรงนี้เป็นที่พึ่งของชาวสุพรรณและชาวโลกได้อย่างดี เพราะว่าจะเป็นที่ จัด บวชพระแสนรูปทั่วไทย แล้วยังจัดอบรมคุณครูอบรมเยาวชนทั่วโลก ที่จะมา ทำให้เป็นคนดี เป็นคนเก่งขอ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 งโลก โดยที่ทุกคนมีศีลธรรมประจำใจและ รู้จักการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมะภายใน โดยเฉพาะวิชาของ พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยเป็นที่ปลื้มใจของชาวสุพรรณอย่างยิ่ง จะต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้ได้มาร่วมกันสร้างตรงนี้ให้เกิดขึ้น
สิ่งเหล่านี้นะคะจะสร้างให้สวยงามนะคะ เพื่อว่าจะเป็นอนุสรณ์สถานที่คนอีกล้านล้านคนจะต้องมาเยือนที่นี่นะคะ ฉะนั้นเราต้องจัดสร้างให้เขื่อนที่ที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยให้สวยงามเป็นสถานที่ที่มาแล้วทำให้ใจเราเบิกบานสดชื่นนะคะ ทำไมเราต้องทำคะ เพราะเราเป็นลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี มีท่านในวันนั้นที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน จึงมีพวกเราในวันนี้
สาธุชนจากทั่วโลกนะคะได้มาสักการะพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานะคะและบุญอันใกล้นี้นะคะที่ทุกคนจะได้มีโอกาสได้ทำก็คือบุญที่จะสร้างอาคารปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้นะคะและบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งนะคะก็คือบุญหล่อหลวงปู่ทองคำองค์ที่เจ็ดนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะได้มีโอกาสทำทุกๆบุญนะคะท่านใดที่ไม่ได้มีโอกาสสร้างเสาเขื่อนแก้วในครั้งนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้มีโอกาสได้มาสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม
วัดพระธรรมกายจัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิเศษเนื่องในวันธรรมชัยถวายแด่พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายค่ะ เมื่อวานนี้ณห้องแก้วสารพัดนึกสภาธรรมกายสากลจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิเศษเนื่องในวันธรรมชัยถวายแด่พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพิธีกรรมเริ่มโดยท่านพระครูประหลัดภูเบศชนาพินโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานนำสาธุชนปฏิบัติธรรมภาคเช้าหลังจากนั้นเป็นพิธีนำกล่าวคำถวายทองคำเพื่อหล่อพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารองค์ที่เจ็ดและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับพิธีกรรมในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ปฏิบัติธรรมและพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิเศษเนื่องในวันธรรมชัย ถวายแด่พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย โดยครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมเวที กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าคณะภาคแปด เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นประธานในการนำเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระซึ่งมีสาธุชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก และหลังจากประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิเศษเสร็จแล้ว ทางคณะสงฆ์เจ้าคณะจังหวัด พระสังฆาธิการ เจ้าอาวาส และศูนย์สาขา ในเขตปกครองเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ได้น้อมถวายมุทิตาสักการะแด่พระเดชพระคุณพระพรหมเวที เนื่องในโอกาสที่ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าคณะภาคแปดนอกจากนี้ได้มีสาธุชนอีกเป็นจำนวนมากได้ร่วมมุทิตาสักการะในครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติให้กับคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้ร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้
เดี๋ยวเราจะไปติดตามและร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดนักสร้างบารมีในต่างแดนบ้างนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะไปกันที่วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ และวัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนี ติดตามได้จาก World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันครูวิชาธรรมกาย พิธีกรรมเริ่มด้วยพุทธศาสนิกชนสวดมนต์ธรรมวัตรเช้าร่วมกัน จากนั้นได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ กิจกรรมช่วงสายทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและกล่าวคำบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพร้อมกับวัดพระธรรมกายผ่านทางช่อง DMC จากนั้นเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย พร้อมทั้งกล่าวคำอธิษฐานจิตต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายคิลานะเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรเรนูวิมาน ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรน้อยราศีนิยม และกัลยาณมิตรดวงดาวสีจันทร์อ่อน เป็นผู้นำกล่าว จากนั้นประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ พิธีกรรมภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารสาธุชนเดินเวียนประทักษิณปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีพร้อมกับวัดพระธรรมกายผ่านการถ่ายทอดสดจากช่อง DMC และทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันพร้อมทั้งได้ประกอบพิธีตัดริบบิ้นเปิดเส้นทางมหาเศรษฐีคู่บุญบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายสร้างความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนด้านวัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนีได้จัดกิจกรรมเพื่อบูชาครูวิชาธรรมกาย โดยมีเหล่าศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาปฏิบัติธรรมเพื่อบูชาครูวิชาธรรมกาย พร้อมกับช่อง DMC ตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น จากนั้นทุกท่านได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในช่วงสายทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาครูวิชาธรรมกาย ตามเสียงพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผ่านทางช่อง DMC จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีประดิษฐานดวงแก้วคุณยาย และรัตนชาติต้นสมบัติ และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย พิธีกล่าวคำถวายทองคำเพื่อหล่อทองพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยมีกัลยาณมิตรจันทิลาแอลิส และกัลยาณมิตรดวงพรพิทักษ์สลิดเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันเดินเวียนประทักษิณ โดยบรรยากาศในวันนี้เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรปทุมฮัมเพน ต่อด้วยทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต สำหรับพิธีกรรมช่วงบ่ายสาธุชนได้ร่วมกันฟังธรรมและสวดมนต์ทำวัดเย็น สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้
และทั้งหมดก็คือข้อมูลข่าวสารนะคะที่เรานำมาฝากทุกท่านค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารงานบุญย้อนหลังได้นะคะ ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี DMC News หรือส่งข่าวมาให้เราได้ช่วยกันเผยแพร่ได้ทาง ที วี DMC News แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ วันนี้คุณพัชราสวัสดิเวทินและดิฉันกนิกาอยู่ศรีพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ